ครับผมชื่อจุมพฏ ตันเสียงสม ชื่อเล่นชื่อเอ็กซ์นะครับ อยู่นครปฐมครับ เริ่มปั่นจริงจังเลยก็ประมาณสิบกว่าปี สามสี่ วันพักวันหนึ่ง แต่วันพักบางทีก็เข้าเข้ายิมเล่นเวท ถ้าเสือหมอบเทคเนี่ยปั่นมา เก้า ปี เกือบทุกรุ่นแล้วครับ มันมีเอกลักษณ์ของมันไม่เหมือนไม่เหมือนใครอ่ะ เราขี่ร้อยโลเนี่ย ความล้าของกล้ามเนื้อมันมันมันน้อยกว่ากว่ากว่าบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย ตัวเนี้ยผมก็ รอมานานแล้วว่ามันจะออกมาแล้วพอออกมาสีเสือถูกใจ พอเราถูกใจปุ๊บ อารมณ์มันก็ได้ พอไปปั่นปุ๊บมันก็มันก็จะรู้สึกว่าเออมัน มันสนุก ผมขี่มาแล้วผมชอบความเป็นศิลปะในการออกแบบตัวเนี้ยมันจะเยอะกว่า มันจะมีเสน่ห์กว่า ก็สนุกครับ แล้วตอนออกไปตอนแรกเนี่ย ยังไม่ได้กดอะไรเลย รู้สึกเลยว่าเฟรมมันไหล แล้วก็ ทวนลมลู่ลมดี สปรินต์ดี รถนิ่งมาก ความรู้สึกเหมือนกับว่ามันช้า แต่พอดูความเร็วแล้วอุ้ยความเร็วมันสี่สิบกว่าเกือบห้าสิบทวนลม มันนิ่งขนาดนี้เหรอ รู้สึกเลยว่ามันแตกต่างนิ่งมาก อย่างเดิมใช้ เจ็ดจุดเก้า อยู่ไอเนี้ยมันจะบวกไปสัก หนึ่ง สอง หรือว่าถ้านิ่งๆ ยาวๆ พอลอยตัวแล้วอาจจะบวกไปได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า ชอบที่มัน aero aero แล้วก็ความนิ่งความลื่นไหล ก็ยิ่งปั่นก็ ยิ่งชอบอะครับ